เจ็ดยกกำลังเจ็ดยกกำลังเจ็ดยกกำลังเจ็ดหารสิบแล้วเหลือเศษเท่าไหร่ ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะข้อสอบข้อนี้ จะบอกว่าโหดก็โหดนะฮะแต่บอกว่าง่ายก็ง่ายนะครับมันต้องมีหลักการนิดนึงนะฮะอ่ะลองตัวนี้มาดูนะครับว่าเวลาเราคิดเลขยกกำลังที่มันซ้อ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 นขึ้นบนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยทำยังไงให้เริ่มจากบนลงล่างนะให้เริ่มจากบนลงล่างมานะครับก็เจ็ดยกกำลังเจ็ดเท่านี้เรามีแท็กติกอยู่นะครับ อ่าเจ็ดยกกำลังเจ็ดตัวนี้มันก็คืออะไรครับมันก็คือ นะครับเกิดจากอะไรฮะเกิดจากเจ็ดกำลังสี่ นะตัวนี้นะตัวนี้นะคูณกับเจ็ดยกกำลังสามเราจะต้องพยายามทำให้มันเป็นตัวเลขให้ได้ เช่นเจ็ดกำลังสามมันเท่าไหร่วะ เจ็ดกำลังสามก็คือเจ็ดคูณกันสามครั้งใช่ไหมนี่เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าสี่เก้าคูณสามเจ็ด เจ็ดเก้าหกสิบสามทดหกนะเจ็ดสี่ยี่แปดยี่แปดบวกหกสามสิบสี่ถ้าเจ็ดกำลังสี่ก็เพิ่มอีกเจ็ดไปเอาเจ็ดคูณกับสามสี่สามนะครับ ก็เจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะฮะทดสองเจ็ดสี่ยี่แปดยี่แปดยี่เก้าสามสิบทดสามนะฮะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบสี่อ่าสองพันสี่ร้อยหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ <laughs> ซึ่งนะครับอ่านั้นเจ็ดยกกำลังเจ็ดเกิดจาก สองพันสี่ร้อยหนึ่ง มาคูณกับ สามร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหมฮะ เออมันมีข้อแม้นะครับก็คือถ้ามันหารด้วยอะไรครับ หารด้วยสิบเมื่อไหร่นะครับนะให้เราสามารถไปดูที่ หลักหน่วยได้เลยนะครับอ่าโอเคไหมเช่นเท่าไหร่ดีอ่ะสมมุติว่าเรามีร้อย ร้อยสามสิบสองเนี่ยคิดว่าหารสิบลงตัวไหมหารสิบใช่ไหมอ่าลองหารสิบเนี่ยสิบอะไร สิบหนึ่งเป็นสิบเงี้ยอ่าเหลือเศษสามสิบสองสิบอะไรฮะสิบสามสามสิบอ้าวเหลือเศษอะไรฮะเศษสองนะครับอืมอย่างนี้เลย ถ้าสิบไปหารปั๊บมันจะสิบสาม สิบสามจุดอะไร สิบสามจุดสองอะไรนะฮะเราไปดูที่หลักหน่วยได้เลยนะครับโอเคไหมฮะ ดังนั้น หลักการของเราเอาหลักหน่วยคูณกันฮะมันจะต้องลงท้ายด้วยเลขอะไรนะครับอ่าลงท้ายด้วยเลข ลงท้ายด้วยเลขสามแน่นอนเพราะสามคูณหนึ่งได้สามใช่ไหมฮะ อ่าเมื่อหารสิบหารสิบแน่นอนตอบเศษอะไรเศษสามไป นะฮะตัวนี้นะ เสร็จปุ๊บก้อนนี้ตอบเศษสามแล้วนะครับเราจะค่อยๆหารไปเรื่อยหารสิบนะฮะ เศษสามไปแล้วยุบเหลือเศษสามตรงนี้นะ ต่อมาเราก็มาดูครับอ่าบนลงล่างเหมือนเดิมครับเจ็ดกำลังสามอ่าเจ็ดกำลังสาม เจ็ดกำลังสามเมื่อกี้มันเท่าไหร่นะสอง สามร้อยสี่สิบสามใช่ไหมถ้ามันหารสิบอ๋อหารสิบเราก็ดูที่หลักหน่วยเลยใช่ไหมหลักหน่วยอะไรครับหารสิบ หารสิบจริงๆมันได้สามสี่จุดสามเนาะอืมก็เหลือแค่สามมาแหละงั้นข้อนี้ตอบเศษสามไปนะครับ อ่ะได้สามมาแล้วงั้นสรุปนะก็ step ต่อมาสุดท้ายนะครับเจ็ดกำลังสามก็ได้สองร้อยอะไรฮะสามร้อยสี่สิบสามใช่ไหมเมื่อหารสิบคำตอบนะครับข้อนี้คือตอบเศษสามโอเค